หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไป สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปงาน Kasetfair ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มอเกษตร
แปดสิบ ปี เกษตรนนทรีย์นำวิถีใหม่ ไทยยั่งยืน เมื่อพูดถึง Kasetfair หลายคนคงนึกถึงต้นไม้ งานวิจัย หรือของกิน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการทำงานในงาน Kasetfair ของเด็กคอมไซกันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับทีม ทรี ดี ค่ะ อันนี้คือเป็นการทำงานวันแรกหรือเปล่าคะ
ทำงานวันที่สองค่ะ
อ๋อวันที่สองแล้ว แล้วเมื่อวานได้ทำอะไรไปบ้างคะ
เมื่อวานก็คือส่วนใหญ่จะรอรูปจากทีมถ่ายภาพนะคะ
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็มีแก้เยอะมากๆนะคะสงสารทีมถ่ายภาพมากค่ะ
โอ้
เราทำงานกันอย่างครอบครัวครับ อยากเข้างานกี่โมงก็เข้าครับ
อ๋อ
ใช่ใครมาก็ไปครับผมนะครับ ผมอะมาบ่าย
มาสี่โมงเลิกห้าโมง
ถึงมันจะเหนื่อยแค่ไหน ทีมเราก็ไม่เคยทิ้งกันเลยนะ เดินตามกันไปทุกที่ พักก็พักด้วยกัน บางครั้งมันก็เปลี่ยนจากความเหนื่อย มาเป็นความสุขจากมิตรภาพดีๆนี่เอง หวังว่าทุกคนจะมีความสุขจากงาน Kasetfair นะคะ